บุ๊กปาเก้เชียงใหม่สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตรถหน้าร้านนะครับครับ Isuzu D-Max สีขาวคันนี้ติดจองแล้วนะครับ พร้อมส่งไปจังหวัดตากนะครับ ด้านในสุดครับ Nissan Big M เกียร์ออโต้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ Isuzu ที เอช อาร์ เอช แอล เอ็กซ์ นะครับ คันนี้ติดจองนะครับ พรุ่งนี้ส่งลงหัวหินนะครับคันต่อมาครับ Toyota Mighty X สี่ประตูนะครับ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันต่อมานะครับ Toyota ดี โฟร์ ดี สองจุดห้า นะครับ คันนี้ครับ ตอนเดียวสีขาวสวยใสนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่อไปครับ Toyota Fortuner นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปตัว V นะครับ สามจุดศูนย์ V เกียร์ออโต้ โฟร์ Wheel นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันต่อไปครับ Isuzu D-Max นะครับ เป็น D-Max สองจุดห้า Direct ปี ศูนย์สี่ นะครับ อ่า พร้อมใช้งานครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันต่อไปครับ Ford Ranger สี่คูณสี่ ครับ โฟร์ Wheel พร้อมลุยทุกสถานการณ์นะครับ คันนี้พร้อมใช้งานครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Dragon นะครับ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่อไปครับเป็น Toyota Revo ปี สิบห้า เครื่องยนต์ สองจุดสี่ คันนี้ตัว E นะครับ อ่า ตัว E ครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่อไปครับ Toyota Higer ดี โฟร์ ดี สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี ตัวนี้ตัว G นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ อ่า ครับผมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ หรือแอดไลน์สอบถาม ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ อ่า มองหาใช้งานนะครับ สอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ